ต้มยำอมรินทร์จันนี้พบกับสามีแห่งชาติยุค 90 เจ มณฑลกับวิถีชีวิตที่ติดขั้นสุด
ตอนไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาฟรีสไตล์กันมาก มันไม่ต้องใส่เครื่องแบบ
เริ่มรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราจะใส่อะไร มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้อยากจะไปคิดถึงไปสั่งตัดเสื้อชุดหนึ่งก็ตัดไปเลยแบบ 7 ชุด
แบบเดียวกันหมด
แบบเดียวกันหมดเลย
ขออัปเดตแฟชั่นที่ตอนนี้หน่อยสิ
3 ฤดูมี 33 ชิ้น
มือถือต่อวันใช้วันละ
ตื่นมาตอนเช้าเราพยายามไม่ดูเลย มีจะช่วงเที่ยงนี่ผมจะมาเช็คอีเมล แล้วก็มีใครโทรมาบ้าง
และมาอร่อยกับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าดังแห่งเยาวราชกับร้านยูลูกชิ้นปลาเยาวราช
คุณยูใช้ปลาอะไรมั่งอะคะ
ปลาทะเลค่ะ เป็นปลาอินทรีปลาหางเหลืองนะคะ แล้วก็ปลากระพง
โอ้โหลูกชิ้นปลานี่ยังไม่ต้องเข้าไปยังหอมเลยอ่ะ
แซ่บพร้อมกันจันนี้เที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์